ไปแล้วครับหัวรถจากอันสตอมหรือน้าตอมหมายเลขสี่หนึ่งสองหนึ่งนะฮะ ลูกรักใครเอ่ยกรุณามารับกลับคืนด้วยนะฮะ สี่หนึ่งสองหนึ่ง โอ้โห ก็เมื่อกี้แอดได้เจอน้องก้องนะฮะ หรือในฉายา น้องเขาชื่อน้องบีบีนะครับในฉายานะฮะ ก็ตามที่แอดบอกไปนะครับเมื่อขบวนสี่ห้าสี่ไปถึงปลายทางยะลา เช้าวันรุ่งขึ้นก็ทำการสับเปลี่ยนหัวรถจักร ทำขบวน โดยสี่หนึ่งสองแปดนะฮะจะมารับหน้าที่ทำสี่ห้าสามต่อไป นะฮะของเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ มาแล้วครับอาร์สตอมหรือนะ นาตอมหมายเลขสี่หนึ่ง สองหนึ่งครับโอ้โห ลูกรักใครเอ่ย กรุณามารับกลับคืนด้วยนะฮะ โอ้โห เจ้าตัวกลับมารับหน้าที่ทำสี่ห้าหนึ่งและสี่ห้าสี่แล้วนะฮะตอนนี้ ก็แอดเห็นจนบ่อยแล้วนะครับสี่หนึ่งสองหนึ่ง โอ้โห เอาน้ำไหม อ่านสตอมนะครับสี่หนึ่งสองหนึ่ง ลูกรักใครเอ่ย <laughs> ลูกรักกิตโอนะครับโอ้โหย เจ้าตัวกลับมารับหน้าที่ทำขบวนสี่ห้าหนึ่งและสี่ห้าสี่นะครับหลังจากที่ สี่หนึ่งสี่สองรับหน้าที่ทำ หลายวันแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจสี่หนึ่งสี่สองเคยทำขบวนสี่ห้าหนึ่ง น่าจะเคยนะครับ มาแล้วครับอานสตอมหรือนาตอมหมายเลข สี่หนึ่ ง สองหนึ่งครับ โอ้โห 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 สุดยอดครับ ปังเรียบร้อยครับ พอดีครับ พอดี โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูขบวน สี่ห้าสี่ ออกจากสุไหงโกลกกันนะฮะ ไปครับ